กกต.ออกมาบอกว่าสองสสพรรคก้าวไกลที่ถูกขับออกมานั้นวันนี้ความคืบหน้าคือต้องหาพรรคการเมืองสังกัดใหม่นะครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดหากไม่ทันเนี่ยต้องเลือกตั้งแทนตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ เอาล่ะครับคุณคุณผู้ชมครับมีสองสสที่เราจับตามองคือสสที่โดนข้อกล่าวหาว่าคุกคามจะเป็นคุกคามธรรมดาหรือคุกคามทางเพศก็แล้วแต่วันนี้เมื่อถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลแล้วจริงๆได้ข่าววงลึกวงในว่าเขามีการถูกจีบจากหลายพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่ยังไม่มีสสนะ อาจจะไปตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่ง ตั้งมาแล้ว มีห้องทำงานใหม่ในอาคารรัฐสภา แต่แน่นอนครับไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกหรอกมีคนมารอรับไปแล้วอาจจะเป็นพรรคใหม่ที่ยังไม่มีสสเลยนะครับ เพื่อจะรองรับเหตุการณ์ทางการเมืองที่เป็นอุบัติเหตุทางการเมืองสำหรับก้าวไกลในโอกาสข้างหน้า ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็แปลว่าต้องใช้เสบียง พอสมควรต้องใช้ปัจจัยมากพอสมควรแต่เอาละวันนี้ได้สองคนก่อนนะครับถ้าไปอยู่รวมกัน และไม่ยอมรับกระบวนการที่สังคมเขาเรียกร้อง แต่ว่า เชื่อในความสามารถของตัวเองว่าทำงานได้และไม่ได้ก่อเหตุแบบนั้นจริงๆถ้ามั่นใจก็ทำงานต่อไป กกต.ออกมาบอกว่าสองสสพรรคก้าวไกลที่ถูกขับออกมานั้น วันนี้ความคืบหน้าคือต้องหาพรรคการเมืองสังกัดใหม่นะครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดหากไม่ทันเนี่ยต้องเลือกตั้งแทนตอนนี้ยังมีเวลาอยู่โดยกกต.พูดสั้นๆครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการนายแสวงบุญมีเลขาธิการกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้กล่าวถึงสสนะที่พรรคก้าวไกลขับออกจากพรรค ตอนนี้ใกล้ครบกำหนดการหาสังกัดพรรคภายในสามสิบวันแล้วถ้าหาพรรคใหม่สังกัดไม่ทันเนี่ยต้องพ้นสมาชิกกับภาพการเป็นสสไปพ้นสภาพพ้นสภาพนะพ้นสภาพการเป็นสสไป เราต้องทำการเลือกตั้งมาแทนตำแหน่งที่ว่างลงคุณแสวงบอกว่า แต่ตอนนี้ทั้งสองท่านก็คงจะมีเวลาในการหาพรรคใหม่สังกัดอยู่หรืออาจจะเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคไหนก็แล้วแต่ที่จะเป็นไปได้แต่กระบวนการของพรรคนั้นอาจจะยังไม่ได้แจ้งมายังระบบกกต.ก็เป็นได้ครับในทางลับเนี่ยเป็นกันแล้วคุยกันแล้วตกลงกันแล้วแต่ว่าในทางกฎหมายแค่ยังไม่ได้แจ้งมาที่กกต.เพราะการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองจะต้องแจ้งเข้ามาในรอบเป็นรอบๆไปทางอิเล็กทรอนิกส์ นะครับสำนักงานกกต.จึงจะสามารถทราบได้เมื่อถามว่าตามหลักกฎหมายแล้วจะเริ่มนับจากวันไหนคุณแสวงบอกว่าในกรณีแรกเนี่ยหากพรรคขับหากพรรคขับออกสามสิบเอ็ดตุลาคมก็จะพ้นในในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับส่วนกรณีสองนะครับก็อาจจะพ้นในวันที่เจ็ดพฤศจิกายน แล้วนับต่อไปอีกสามสิบวันจะนับจากหนึ่งหรือนับจากเจ็ดนะครับมันอยู่ที่พรรคเขาขับออกก่อนหน้าวันไหน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์